สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนานะคะพ่อแม่พี่น้องคะลาวพัฒนาแนวทางเพื่อนบ้านมื้อแลงนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะที่แอดนำมาสรุปสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาฟังนะคะมีอยู่สี่แนวทางสี่อาจารย์นะคะพี่น้องคะมีแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะอาจารย์คนผาสุขนะคะและอาจารย์สารคามพระอาจารย์ออฟนะคะแล้วก็เซียนดำดินนะคะพี่น้องคะมื้อนี้มีฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าทั้งเบิดเนี่ยสี่แนวทางสี่อาจารย์นะคะพี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เว้าถึงอ่าแนวทางงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์คนผาสุขนะคะเพิ่นเข้า 48 นะคะเขามาเป็นตัวกลับนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเมื่อนี้นะคะอาอาจารย์คนผาสุขเราก็ได้นำแนวทางมาฝากคือเก่านะคะแล้วก็มั่นใจคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ นอกจากแนวทางของอาจารย์คนผาสุขแล้วนะคะมื้อนี้ก็มีแนวทางจากอาจารย์สารคามค่ะอาจารย์สารคามลาวพัฒนามื้อนี้เราให้มาหาคู่เท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็สิเป็นแนวทางของพระอาจารย์ออฟนะคะพระอาจารย์ออฟแล้วก็ให้ชุดเต็มมาเลยนะคะงวดที่ผ่านมานี่อาจารย์พระอาจารย์ออฟแล้วให้ชุดเด่นมานะคะแต่ว่าแนวทางพันไปออก ชุดรองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้พระอาจารย์ออฟแล้วก็เลยให้มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็มีตัวเน้นให้ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็แนวทาง สุดท้ายสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นแนวทางของอาจารย์อ่าของเซียนดำดินเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางของเซียนดำดินนะคะเซียนดำดินแล้วว่าถ้าเขาบ่ อ่าถ้าทะลุสาม สามหมวดเนี่ย เซียนดำดินแล้วสิเปลี่ยน เปลี่ยนสูตรใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าถ้ารุดสามหมวด อ่าเซียนดำดินแล้วก็ว่า มันก็บ่แม่นแล้วเราก็สิหาสูตรใหม่มาฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ อาจารย์ เพิ่นก็ยังให้มากคือเก่านะคะให้มากคือเก่าแต่ว่าให้พ่อแม่พี่น้องนำไป พิจารณานะคะก่อนสิ ซื้อสิหาเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวไอ้สิพาพ่อแม่พี่น้องนะคะมาแคปหน้าจอนะคะแนวทางของแต่ละอาจารย์แต่ละท่านนะคะพี่น้องคะส่วนสำหรับแนวทางของพระอาจารย์วัดป่านะคะพระอาจารย์วัดป่าเล่าปิดโทรศัพท์นะคะช่วงบ่ายๆน่าสิเปิดนะคะเดี๋ยวไอ้สิโทรไป ถามให้อีกเทื่อนึงนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาจากพระอาจารย์วัดป่านะคะพี่น้องคะเอาวันนี้นะคะเฮากะมาเตรียมตัวแคปหน้าจอนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้นะคะพ่อพี่น้องคะ เอาแนวทางแรกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางจากอาจารย์คนผาสุขนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์แล้วเขา 48 เด้อพี่น้องเด้อเขา 48 นะคะงวดนี้นะคะบนล่างวิ่งสอง เก้าหกนะคะวิ่งบนล่างสองเก้าหกนะคะจับคู่ค่ะเก้าห้าสอง สี่หกสอง สองหกสี่ เก้า สองแปดนะคะห้าสองหกสองหกสี่กับสองแปดนะคะอันนี้เป็นชุดบนค่ะชุดบนอาจารย์คนผาสุขเล่าวงกลมอยู่ที่เก้าห้าสอง สองหกสี่ห้าสองกับหกสองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะบันนี้ชุดล่างนะคะล่างค่ะมีสองเก้า สองสี่ เก้าสองกับเจ็ดเก้านะคะ อาจารย์คนผาสุขเล่ามักสองคู่นี่ค่ะแล้วเน้นให้สองเก้ากับสองสี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเน้นสองเก้าแล้วก็สองสี่นะคะเอาจากไหนก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ต่อมานะคะพี่น้องเป็นแนวทางจากอาจารย์สารคามค่ะมื้อนี้อาจารย์อ่ามาวางแนวทางให้สี่ห้าคู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะห้าคู่ห้าหางนะคะแนวทางของอาจารย์สารคามค่ะกสิมีเจ็ดสาม แปดสาม แปดศูนย์ สี่สองแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะพี่น้องคะเจ็ดสาม แปดสาม แปดศูนย์ สี่สองแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ ต่อมาค่ะพี่น้อง แนวทางของพระอาจารย์ออฟนะคะมื้อนี้พระอาจารย์ออฟ ไฮเมิดทั้งบนเออบ่แม่นไห้ทั้งไฮเบิดไฮมาพระทั้งเบิดทั้งเด่นทั้งร่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่พระอาจารย์ออฟเราให้ชุดเด่นมาแต่ว่าผลปรากฏว่าไปเขาชุดร่องนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เลยนำมาให้เบิดนะคะบ่ว่าสิเป็นชุดเด่นกับชุดร่องนะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์ออฟนะคะลาวพัฒนาค่ะมีศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ แล้วก็หก แปดนะคะโดยพระอาจารย์เล่าวงกลมไหน่ะเป็นชุดเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ซุ่มที่บ่ได้วงกลมนะคะเป็นตัวชุดร่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ เอาสำหรับแนวทางที่สี่สำหรับคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นแนวทางจาก เซียนดำดินนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากเซียนดำดินนะคะ งวดนี้นะคะ อ่าวิ่งบนล่างนะคะสามกับสองเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนล่างสามกับสองนะคะเซียนดำดินเล่าวงกลมอยู่ที่สามค่ะปณิจับคู่นะคะสาม สอง เก้า สาม สอง สี่ สาม เก้า ห้า สาม สี่ สาม สอง สาม แปด สาม เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง แปดแล้วก็ เก้า ห้านะคะพี่น้องคะ เลขวิ่ง เซียนดำดินแล้วเน้นสามนะคะบัดนี้จับคู่นะคะที่เน้นนะคะมีสาม สี่ สาม สอง สาม เก้ากับสอง เก้านะคะพี่น้องคะเน้น สี่คู่สี่หางนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะแนวทางจากเซียนดำดินค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ที่แอดนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะจังไดก็อ่านำไปพิจารณาเบิ่งมักชอบคู่ใดของอาจารย์ท่านใดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางทั้งสี่อาจารย์นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก อาจารย์คนผาสุขค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอาจารย์สารคามนะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนดำดินนะคะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์ออฟด้วยนะคะที่ได้ให้แนวทางมาเนาะค่ะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็มีประมาณนี้มื้อแลงเฮาจังค่อยมาอ่าเบิ่งกันว่า แนวทางสิมาตัวใดนะคะแล้วก็ของอาจารย์ท่านใดที่สิมาในมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ฮอดอีกแล้วค่ะพี่น้อง เอาก็มีประมาณนี้นะคะแล้วก็ อ่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ